สวัสดีครับผมแมงครับฟูชาแนลนะฮะวันนี้เราก็จะมาดู อ่าอีกวันนะครับของบ้านพี่แอดชัยนะฮะนะ ว่าถึงไหนแล้วนะครับหอ ตอนนี้ช่างพงก็จะทำ
พอดีทำตรงนี้เสร็จแล้วก็
ผนัง ห้องน้ำนะฮะ เอฟ ซี ใกล้แล้วนะฮะ
ทำข้างในเสร็จ ข้างในเสร็จโป๊เสร็จอะไรเสร็จขัดขัดฝ้าขัดอะไรเสร็จแล้วก็
นี่นะครับ
นะครับ
ก็
เสร็จแล้วเราค่อยมาแอมผนังนอกชั้นหนึ่ง
ใกล้จะติดแล้วนะฮะเนาะจะทำโครงห้องน้ำนะฮะ
แล้วลงก็ได้ อ๋อ บันไดก็ เดินได้อยู่
เสียงหัวเราะคุณพลี
อืม
น่าอร่อยนะ
พี่เอพี อาร์พีสวัสดีค่ะ
ก็ทำโครงอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ปิดผนังแล้วเนาะฮะห้องน้ำนะครับผม
ปิดเอสนะคะ เทพดา
สวัสดี
มาดูได้บ้านนะฮะ
มุมนี้มืดเหรอ
เอฟ ซี
พี่มันสวัสดีค่ะ
อ่าอยู่ในบ้านนะฮะ
จังหน่อย จังหน่อยมันยืนยัน
พี่นรงสวัสดีค่ะ
ตอบคอมเมนต์หลุดบทมานี่ปฏิวัติ
น้องแอนกดได้แล้วเด้อขอบคุณหลังย่าแอนแปดที่ทำไว้ A L C
อนุก็จะทำทายาแนวนะฮะ
วางแผนมาให้คุณพอลลี่
นะ ทำดีต่อไปแอนจ้า
นี่ครับ
กระบะครับ
พี่ปณิสวัสดีค่ะ
พี่ต้อยพี่ต้อยมันสต็อกไว้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่ง
พี่สุภชัยสวัสดี
ทำโครงไฟ
มาให้
คุณเหียสวัสดีค่ะ
ก็จะติดทายาแนวนะฮะ
เพื่อนเด้อนะคะแม่มาต่อยบอกพี่ต้อย
ไม่เป็นไรพี่โจ้ไม่เป็นไร
นี่นะฮะ
โอ้
ไม่เพิ่นมาคืน
ชวนช่างตั้ม
นะคะสวัสดีค่ะ
ชวนช้าง
เอาคืนจะละ
ก็ทา
นะ
เลย มุมเนี้ย
ป้านาง
ไปเลยอันนี้ไป
พี่ไวรัสสวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ
มันตอบคอมเมนต์บรู้เรื่องข่อยผ้าออกไปข้างนอก่
ตั้งแต สวัสดีครับช่างตั้มท่านเทพนะคะ
ทา
โอ้ทางก็ดีมือ
พี่จิตร
ทา
เลย
สวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะตั้งแต่มาแล้วค่ะจ้า
นะฮะ ต้องก็ทาสีนะฮะ
ฝีมือเราแหละจำมือจะใส่เนาะ
เอ็นก็เอาอะไรมาทำบ้านโอ้โป๊ะปูนโป๊ะ คิดถึงยายย้อยไหมแม่คิดถึงค่ะแต่แม่แม่ลืมหนูแล้วแม่อยู่กับปัจจุบัน
เอาพื้นก็ได้เอาแต่เรื่องหัวระว่างนี่ละ
อ่านะฮะ
พี่สุธาสวัสดีค่ะนะคะแอดจิตบอกว่าแม่แม่จำแอนไม่ได้แล้วเพราะว่าแม่แอดจิตอยู่กับ
นี่ครับ
ปัจจุบันค่ะ
ความคืบหน้างานแล้วก็
ยายย้อยนะคะ
ติดฝ้าติดอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ทาสีก็หรือเปล่าครับทานะคะ ต้องลอกนี่แหละ
อ่ะ
จะไม่ทำผนัง
เออ
ใส่ชั้นนอกนะจ๊ะ
เอาเพชร ตำพริกเลย
ไฟ ไปแล้ว
เออตำใส่ตำใส่พริกเลยไม่ไม่ต้องใส่กระเทียมใส่หอมเด้อ อืม thank you
ผมมีคนเห็นหรอกท่านนี้ก็ได้ ตะโก้ก็ว่าไป เอาได้แล้วเด้อห้องน้ำมันมีประตูแล้ว นั่งก็เสียว
ปูนะฮะ เอฟ ซี ทั้งสองด้านเหมือนกันนะฮะ
แม่แม่มาตายขาวนี่
โจก็ทา
อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นอันนั้นอยู่
แล้วนะฮะ
เขาเรียกว่า
กันน้ำอยู่
พี่ต้อยเขาเรียกว่าสมรรถภาพมันเลิศ
นึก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  ยังอีก
ไม่ได้
เออซื้ออย่าลืมชื่อ โอ้ย เนี่ยมุมนี้เลยพี่โจ้นี่ปิดมุมนี้เลย
ใช่นะคะชมบ้าน
อันนี้จะหายไปนั่นเอาหายมันมา
คะ
อืม
ภาษา
เสียงหัวเราะแม่ว่าต่อยแซ่บคัก จ้า คุณสุ ซูฮาโต้เนาะนะคะ
นี่ก็โอเคแล้วนะฮะ แล้วก็มาดูด้านหลังนะ เอฟ ซี ทำโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวแอมนะห้องน้ำนะครับผม
ย่างบ่ขี่ม้าเขามีคอนเทนต์อีกเด้เขาย่างขี่ม้า ย่างบ่
นะฮะ
เอาเนาะไอ้นี่ ไปไปหา
บ่าวนกก็มาช่วยนะครับ หนาว
การเลย
ไปลองหนูครับ ไปครับ
ไปเก็บขี่ม้า อย่างขี่ม้ากันเด้อค่ะ ย่างตอนบ่ายนี้เลย
เออ
บ้านนะ เอฟ ซี ก็เกือบใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะฮะเนาะเหลืออีก น่าจะสมบูรณ์วันนี้นะครับผมเนาะ อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอากาศหนาวมากเลยเนาะหนาวไหมพี่บ่าวนก
หนาว
หนาวเนาะ
แห้ง
ฮะ
เอซีบอกให้ ให้ให้ไลฟ์สดเอซีบอก
เอฟ ซี บอกใคร บอกผมเนาะอ๋อ เดี๋ยวค่อยไลฟ์ <laughs> ผมหนาว อ่าอันนี้นะฮะ เอฟ ซี นึ่งข้าวนะ เอฟ ซี เนาะตัวนี้อ๋อนะครับอายกันแล้วนะฮะ อืมนะฮะ
อยู่นี่ไง
ก็นึ่งข้าวสองหม้อเลยนะฮะเนาะ อ่า เดี๋ยวก็ตำพริกตำอะไรนะฮะ เอฟ ซี ดูบ้านกันดีกว่านะฮะ เอฟ ซี เนาะ ก็ค่อยๆทำนะ เอฟ ซี อ่าก็จะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะ อ่านะครับว่ามีความคืบหน้าถึงไหนแล้วนะ เอฟ ซี
มองเขาถมดินไหมนะแม่
เยอะ
สงสารเป็นประมาณ
นะฮะ
ใหญ่
เก็บมาหมดแล้วนะคะจาก พี เอฟ ซี
เออนี่ครับต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ เอฟ ซี
แล้วนะจ๊ะ
อ่า
คือเมื่อย ตามบอกเหนื่อยมากขอนอนวันนี้
อืม ฝนก็ตกเม็ดนะฮะ เอฟ ซี เนาะฝนเม็ดเล็กๆวันนี้อากาศหนาวมากเลย เอฟ ซี เนาะทุกคนใส่เสื้อยาวหนาๆกันหมดเลยนะฮะ เอฟ ซี
เดี๋ยวสิย่างขี้ม้าให้ดอก
เอาก้อนขาวๆเด้อ
อ่า
ก่อนสีหยังก็เอา
สีขาวเป็นยากลัว
พี่ พี่ไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
เอ้ยเจ้าเขาเอาผู้เฒ่าเขาเจ้าว่า
นี่นะครับ
ฟังคุณเบอร์รี่
เสีย
เอาหมดอย่างไร คุณยินนะคะ กดให้แล้วพี่จ้า การพี่เมย์นะคะพี่เมย์บอกว่า ไม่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 เป็นไรมากนะคะโดดจากเพดานลงมาโลด โดดจากคือเลยว่ะพี่น้อย
ขากล้องร่วงนะฮะ
ในห้องไม่เป็นฝ้าฝ้าทางเรียบขึ้นไปไม่ได้เขามีคือให้ จ้า
นี่นะครับนกก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะฮะเนาะ
ใหญ่นะคะ ไม่พูดไม่จาทำแต่งานใช่ค่ะ ปากก็ติ้ง อย่าอย่าให้เบ้านะ คนอย่างนี้อย่าให้พูดนะคะ ทำให้เราพูดมาแล้วเจ็บเลยเข้มแข็งนะคะนะคะคุณแม่ตู้ยนางนะคะ
ก็จะช่างตั้มก็จะทานะครับ ทาผนังนะ สีขาวนะฮะ เอฟ ซี
มันยังจะตื่นเต้นเหมือนกันเคยเห็นป่ะพี่หน่อย เคยทำหรือเปล่า ต้องถามจากผู้มีประสบการณ์จริงนะ มันบอกให้โดดจากภูลงมาโดดมันมา
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแมงครับฟู ชาแนล ครับขอบคุณมากครับผม
แมนค่ะ